ดาว ดาวพาพี่มาซ่อนตัวที่นี่ เพราะว่ามือปืนบุกไปที่โรงพยาบาล แต่ดาวไม่พาพ่อพี่มาด้วยเพราะว่าอะไร ดาว บอกว่า หมอสั่งห้าม ไม่ให้เยี่ยมพ่อเพราะว่ากลัวว่าแผลจะติดเชื้อ แต่นี่มัน ตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วนะดาวแผลน่าจะดีขึ้นแล้วแต่ ดาวก็ยังไม่พาพี่ไปเยี่ยมพ่อสักที
พี่เลิก ลุงยนต์ ลุงยนต์
พ่อพี่ตายแล้วใช่ไหมดาว
เลิก พี่เลิก พี่ยังมีดาวนะจ๊ะ ดาวจะอยู่กับพี่ ไม่ทิ้งพี่ไปไหนอีกแล้วนะ
ไม่
เด็กวัดน่ะไว้ใจได้ก็จริง แต่ว่าเขายังเด็กอยู่ ไม่ค่อยระวัง กลัวจะหลุดปากออกไปบอกคนอื่นเขาน่ะสิ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวหลวงพ่อเอาอาหารไปให้โยมดาวเหนือเอง
หลวงพ่อครับจะดีเหรอครับผมเกรงใจนะครับ
แล้วผู้ใหญ่คิดว่าจะไว้วานใครดีอะที่ไว้ใจได้อะ
งั้นพวกเราคงต้องรบกวนหลวงพ่อด้วยนะจ๊ะ
เจริญพรโยม หลวงพ่อยินดีช่วย
ตอนที่พี่อยู่โรงพยาบาล ตำรวจมาคุยกับดาวเรื่อง รับศพของลุงยนต์ แต่ดาวกับนานาเห็นตรงกันว่าพี่ยังไม่หายดี ยังไม่ควรจัดงานศพ ดาวก็เลย บอกตำรวจว่าขอฝากศพไว้ที่โรงพยาบาลก่อนจ้ะ
พี่จะไม่เผาศพพ่อพี่ จนกว่าจะจับตัวคนร้ายได้
ล่าสุดที่เราคุยกับตำรวจ เห็นว่า มือปืนที่ฆ่าลุงยนต์หนีไปได้จ้ะ
คนร้ายที่พี่พูดถึง คือคนบงการ นั่นก็คืออาภาค อาภาคสั่งฆ่าพ่อพี่ เพราะหวังจะฮุบสมบัติ คนเร็วๆอย่างอาภาคต้องไปตายในคุกเท่านั้น พี่จะเอาอาภาคเข้าคุก
เห็นตำรวจบอกว่าจะเรียกอาภามาสอบปากคำ แต่ดาวมั่นใจจ้ะว่ายังไงอาภาก็ต้องปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่าลุงยนต์แน่นอน
ขนาดโกงเงินบริษัท ความผิดไม่ได้มากมาย อาภาคยังไม่ยอมรับเลย แล้วนี่สั่งฆ่าคนตายติดคุกตลอดชีวิต ไม่มีทางยอมรับหรอก
BUGABOO INTER